สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ จิ๊บคณะยาวค่ะ โอ้โห อาจจะตกสงสัยนะคะว่าหมวกอะไร ต้องขออนุญาตนะคะ วันนี้ขอแปลงนะคะ ทั้งงานอาสาแล้วก็ทีมข่าวภาคสนามจาก Red News TV ซึ่งเป็นทีมทีวีที่จะออกมา ให้เห็นภาพการทำงานของพี่น้องประชาชน ขอถอดหมวกก่อนดีกว่า ผมอาจจะกระซึงนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดบำเพ็ญเหนือนะคะ เรากำลังมาชมภาพบรรยากาศ การ ตรวจรักษาสุขภาพฟรีนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชน มาชมภาพบรรยากาศด้านในก่อนนะคะ Red News TV ของเรานะคะ ไม่ทิ้งประชาชนแน่นอนนะคะ จากกิจกรรมต่างๆนะคะ มีการรณรงค์จากหน่วยแพทย์อาสานะคะหลายเต็นท์จริง ๆนะคะ ตอนนี้เต็มไปหมดนะคะ ฝากด้วยนะคะ จากพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน โอ้น้ำดื่มฟรีนะคะ ไม่ต้องน้ำดื่มตาสิงหัวใจสิงเลยนะคะ จากพี่น้อง
น้ำดื่มธรรมดาค่ะ
ค่ะ
มานะคะ
มานะคะ แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ บอกว่าตอนนี้มีการร้องเรียนนะคะ การจัดงานตรงนี้นะคะ ไม่อยากให้มีวันเดียวนะคะมากันไม่ทันนะคะ มากันไม่ทันจริงๆนะแต่ยังมีผู้นี้ที่สวนจตุจักรมินบุรีด้วยนะคะ ก็ บริเวณศาลาสองซึ่งมีการลงทะเบียนจากหน่วยแพทย์อาสาแล้วก็มีพี่น้องนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขศูนย์สี่สิบสามมินบุรีนะคะ มาร่วมกันในการช่วยจิตอาสาตรงนี้แล้วยังมีอีกหลายท่าน แต่ตอนนี้ที่อยู่บริเวณหน้างาน สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ตอนนี้มากันกี่ท่านคะเนี่ย
วันนี้ของศูนย์สี่สามที่ลงชื่อไว้หมอเขาต้องการ
ครับ เชิญคิวที่
ยี่สิบท่าน แต่เนื่องจากว่า
สามร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
อสสอยากจะมาร่วมก็ประมาณเกือบสี่สิบคนค่ะ
สามร้อยแปดสิบเอ็ด สามร้อยแปดสิบสอง
ค่ะ แล้วก็ยังมีเพื่อนพี่น้องจากเขตคันนายาวนะคะ
สามร้อยแปดสิบสาม
หลายท่านก็มาร่วมแจกอาหารด้วยนะคะ
สามร้อยแปดสิบสี่
ศูนย์สี่สิบเอ่อห้าสิบหกด้วยค่ะ
สามร้อยแปดสิบห้าครับ
ศูนย์ห้าสิบหกด้วยศูนย์สี่สิบสามศูนย์หกสิบเก้า
สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสามร้อยแปดสิบห้าเชิญเลยนะครับ
เขตมินบุรีเขตคันนายาวเขตบึงกุ่ม
ใช่ค่ะ
นะคะสามเขตเลยนะคะที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ วัดบำเพ็ญเหนือวัดบำเพ็ญใต้ นอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังเป็นจุดศูนย์รวมในการค้าขายสินค้าด้วยนะคะ
สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสามร้อยแปดสิบห้าเชิญนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศด้านในต้องกราบขอบพระคุณนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขศูนย์สี่สิบสามเขตมินบุรีด้วยนะคะ
ด้านขวามือนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
น้ำขอเรียมอย่าลืมนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสามร้อยแปดสิบห้าครับเชิญในศาลาสองครับ
ทุกอย่างเหมือนเราไหม ตรงนี้จะเป็นการตรวจจอประสาทตานะคะ เสียงอาจจะดูไม่ชัดนะคะเพราะว่าเสียงเยอะจริงๆนะบริเวณนี้นะคะจุดที่สามเจาะเลือดนะคะจุดที่สี่ตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์เต้านมนะคะโอ้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ นี่คือความเข้มแข็งของพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุข นี่แค่สามเขตเท่านั้นนะคะ แต่ที่ยืนพื้นเป็นหลักนะคะดูแลตรงนี้คือเขตมีนบุรีศูนย์สี่สิบสามนะคะยังมีอีกห้าสิบเขตกทมวันนี้หลายพื้นที่จริงๆนะคะ สู้ๆนี่คือ
ช่วยงานค่ะ
นึกว่าสู้จากโรคภัยไข้เจ็บ
สู้ด้วยค่ะ
แต่พอเห็น
โรคภัยไข้เจ็บด้วย
น้ำใจของอาสาสมัครสาธารณสุข สี่สิบสาม มีนบุรี
สามีนบุรีค่ะแน่นอนค่ะ
หายแน่นอนค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นนะคะทั้งเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยแพทย์นะคะแล้วก็ทีมอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะวันนี้มาร่วมช่วยกันสามเขตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเขตมีนบุรี สี่สิบสาม เขตบึงกุ่ม ศูนย์ห้าสิบหก และเขตคันนายาวนะคะขอบพระคุณค่ะ นี่คือพี่น้องประชาชนที่มา รอการรับการรักษาตรงนี้จะเป็น จุดคัดกรองสุขภาพนะคะแล้วก็ยังมีจุดต่างๆนะคะ จุดตรวจคลื่นหัวใจนะคะ ทั้งคลื่นไฟฟ้าด้วยนะคะ แน่นขนาดจริงๆนะคะทุกซุ้มนะคะมีหลายจุดก็จริงนะคะแต่วันนี้คิวยาวเหยียดจริงๆนะคะ ปวดวันวงอยู่ ค่ะบริเวณภายในศาลาสองนะคะที่มีการตรวจอีกครั้งนะคะจากพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยเดินทางนี่คือคุณวิสันสิริตันตระกูลนะคะประธาน เขตคณะยาวและประธานห้าสิบเขตกทมของอาสาสมัครสาธารณสุขและยังมีพี่น้องประชาชนอีกหลายๆท่านนะคะ บริเวณด้านนอกยังมีซุ้มแจกอาหารให้กับคณะทำงานแล้วก็ ประชาชนที่ทยอยเดินทางกันมา รับการรักษานะคะหลายท่านนะคะบ่นร้องเรียนนะไม่ใช่ร้องเรียนเรื่องการรักษาแต่ร้องเรียนอยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือซุ้มแจกอาหารนะคะก็จะเป็น เต็นท์อู่ข้าวอู่น้ำนะคะก็จะมีพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขจากเขตคณะยาวนะคะมาร่วมกันบริจาคอาหารนะคะ ตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ คุณลุงท่านนี้นะคะเห็นกันอยู่เป็นประจำนะคะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะคุณลุงพิเชษนะคะนอกจากเป็นอาสาด้วยยังมาช่วยงานแล้วมาตรวจรักษาด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ โอ้โห อร่อยหมดกระทะจริงๆนะคะบริเวณนี้นะคะ ไก่ทอดร้อนๆนะคะ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ มาจากเขตคลองสามวานะคะ แล้วก็ยังมีเขตอื่นๆด้วยนะคะโดยเฉพาะ ในบริเวณพื้นที่นี้ ออกจากเตาเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะคะดูแลเพื่อนฝูงจนหิวนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ คือเต็นท์สุมอาหารนะคะจากเขตคณะยาวนะคะแล้วก็พี่ๆสำนักอนามัยฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนเพราะวันนี้
น้อยขอน้ำจิ้มนะจ๊ะ
อ้าว
ค่ะ
ไม่แจกค่ะ ให้หมอค่ะ
ไม่ฝาก
ขอบคุณขอบคุณใครบ้าง ขอบคุณชาวคันนายาวนะครับ ชุมชน เก้าแสนเจ็ด นำโดยประธานสุภาพ และก็พี่ๆจิตอาสาทุกคนนะครับ ที่วันนี้เอาอาหารมาเลี้ยงดู
ค่ะ
ประชาชน คุณหมอพยาบาลนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราได้ตรวจสุขภาพกันที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีแต่คันนายาวก็มาช่วยมีนบุรีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ได้รับบุญกันทุกคนนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะค่ะ ทีมงานข่าวภาคสนามจาก Red News TV อีกจุดหนึ่งของ จุดประชาสัมพันธ์นะคะโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยการแพทย์ผสมผสานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะซึ่งมีน้องๆมาคอยให้บริการนะคะในการตรวจสอบนะคะแล้วก็สอบถามนะคะว่าท่านสนใจแล้วก็อยาก จะ ตรวจว่าตัวเองเป็นอะไรบ้างบางท่านอาจจะงุนงงสงสัยนะคะ ยังมีอีกบริเวณหนึ่งนะคะเป็นจุดฝ่ายรักษา ความสะอาดและสวนสาธารณสุขสำนักงานเขตมีนบุรีนะคะ โอ้โห นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะคะเนี่ย ฝ่ายรักษาความสะอาดเนี่ยแต่เห็นการแต่งตัวนี่โอ้โห ยอมแพ้เลยนะคะจากเขตมีนบุรีนะคะ โครงการไม่เทรวมเขตมีนบุรีนะคะ การรณรงค์ไม่ทิ้งขยะนะคะ หลายจุดเลยนะคะที่มาร่วมกันตรงนี้นะคะจากหน่วยงานต่างๆนะคะ และสำนักอนามัยด้วยนะคะนี่จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ รถ ตรวจนะคะ จากสำนักอนามัยนะคะที่มาจอดอยู่บริเวณวัดบำเพ็ญเหนือนะคะต้องฝากด้วยนะคะตรงนี้เป็นจุดคัดกรองแต่ที่บริเวณนี้ดูเงียบจริงไม่ใช่นะคะด้านในเนี่ยเต็มเอียดจริงๆในศาลานะคะ คิวยาวเหยียดจริงๆนะคะแต่อัดกันอยู่ข้างในแล้วนะคะตอนนี้เนื่องจากท่านใดมาสายหมดแน่นอนค่ะ อ้าวโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้มีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังด้วยใช่ไหมโอ้อีกท่านหนึ่งกำลังทานอร่อยจริง ๆนะคะ ไม่มองเพื่อนฝูงเลยนะคะสำหรับอาสาท่านนี้นะโอ้โห
เป็นอาสาที่เต็มด้วยหัวใจค่ะ
ทานเยอะจนผอมขึ้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากศูนย์สี่สิบสามโอ้ยังไม่ได้ทานทาน
อ่ะ
น้ำส้มเท่านั้นเอง
บอก
อ๋อค่ะนี่คือจิตอาสาที่มาช่วยงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำนักเขตให้เจ้าหน้าที่ก่อนค่ะพวกเราไม่ใช่ค่ะเราเสกเสกเจ้าหน้าที่
จ้า แหม
แต่อาสาก็มีหัวใจนะคะ
น่าเห็นไหมมาด้วยหัวใจนะคะ
ค่ะมาด้วยหัวใจแต่ไม่ได้หัวใจจากคนอื่น
บอกแล้ว อาสาสมัครสาธารณสุขเราบางท่านนะทำตั้งแต่ยังไม่มีเงินเดือนเลยฮะ
ใช่ค่ะ
จนปัจจุบัน
แล้วก็มาหกร้อยค่ะ
แล้วที่เป็นหน้าชื่นชูจริงๆบางท่านยังไม่ได้รับเงินเดือนเสียชีวิตไปก่อนก็มีนะคะอ่านะคะอันนี้ถึงบอกว่าต้องชื่นชมจริงๆนะ ฝากด้วยนะคะแต่ถ้าเสียงดีอย่างนี้เจ็บป่วยศูนย์มีนบุรีอยู่ช่วงบริเวณไหนคะ
อ่า ตรงข้างเขตค่ะ
ตรงข้างเขตมีนบุรี
แล้วก็ห่างจากตลาดข้ามคลองมาค่ะลงสะพานมาก็ถึง ศูนย์สี่ ไปง่ายค่ะมาง่าย
มีคลองด้วย
ค่ะ
รถเมล์ไม่ง้อรถไฟฟ้าไม่ต้อง
ค่ะไม่ต้องค่ะ
ถ้าเดี๋ยวฉันเจ็บป่วยเดี๋ยวฉันจะไปเรือดำน้ำ
ใช่ค่ะ ทันทันทัน
ทันใช่ไหมโอ้ต้องกราบขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ไปเรือดำน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ตรงวัด วัดศรีบุญเรืองมาเลยศูนย์มีนบุรี
เดี๋ยวจะทำเรื่องนะคะเสนอรัฐบาลนะคะขอบคุณค่ะ
ศูนย์มีนบุรียินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
โอเคงั้นฝากทักทายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ